เจ็บแขวแล้วเนาะ
เออเศร้าแล้วเจ็บแขว
สวัสดีค่ะ
ถอนปะหายเจ็บแล้วถอนแล้วปะ
แต่ว่า กินข้าวกินได้แล้วแขวอยู่นอกนี่ กินคืนก็กิน โอ้แล้วทรมานแล้วเตะก็สิยาแล้วเถอะ
ต้มมาว่ากระบุมพอ
อืม
จับไว้ผู้นึงอีกผู้นึงกัน
Wai cho rọc gì chưa nào càng
<laughs>
lút đâm
นะ
mương
ครับ
เห็นประตำกันก็บัลลักอีบิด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 แล้วก็หัง
ไป ไปเลยระวังตกรถได้ เออเอา
Quay quay ra đi lihat ini loh jam berapa?
โอ้ยกเป็นตะไว้อยู่บ่ ยกไว้อยู่บ่ เจรีไว้บ่ผู้เดียว อืมอย่าเฮ็ดล้นใส่รถได้
โอ้กลับอีกนี่นี่loh เลยกลับ
ใครล่ะตัวที่ให้เจ้าล่ะ
อ่ะ
ระวังกระทั่งนึเลย
เออวางไว้นั่นก่อนก็ได้
วางไว้ให้แล้วให้ยีซาดเราจัดเอา
จะตูดลงนะทุกท่าน
อืมต้องจับเอาไว้แหละเนาะ
ยันยันเลย
อืม เอา อืม อืมเดี๋ยวตีปากกันได้
ร่วมด้วยช่วยกันแล้วกันเนาะ คนละไม้คนละมือ
โอ้วันนี้อยู่ครบทีม อ่า วันนี้พร้อมขึ้นโครง เสร็จ โครง มืออื่น
Ini kita buk ini.
มุงหลังคา อืม
นี่รถเลย ควายเลย
ไหวอยู่บ่ มัดเลยบ่ เอา
ก็เอาเหล็กลงนะคะเนาะมาถึงแล้วก็เอาเหล็กลง
ยังบ่หมด ไปต่อหลังคา ไปต่อเสา
แล้วมาอะไรนะ
เออเอาไว้ตรงนั้นแหละแถวนั้นแหละ
เราเจตัวละเออเราตามเมื่อกี้แหละ
อืม
เราเต็ดกระดาษนะ
อ่ามัด
ไม่ได้ลัง
วันนี้
สลาหนึ่งมีสลาดูกุตุ้มเนี่ย
จิรถสลา สลากิจิรถ
กุตุ้ม
อักเอิกกันไหมเดญิซาด เตรียมเจอ
นี่นะอีถือ
เอ้ามีมาต่อสอง
ดึงรถจบเลยเลย
ฮะ
มันตัวปัวเลย
มาโทษกับว่าบ้านเลขที่เดียวกัน
อ๋อเออเออ
เออเอาตัวเดียวก็พอแล้วแต่ เออรดน้ำมนต์เหมือนกันเลยก็แล้วดอกเอา
ลูกตาสั่งก็ไม่ก็ดี
เด้ออาคีเดเพลี
ก็เจาะขมิ้นแล้วเมื่อไปหมดไปบุขมิ้น
เอาน้ำมนต์บ่
มหานะพวกในสมุกสมุดมหาหุด
เอาน้ำมนต์รถ
เออจะรับ
ว่าเรื่องแบบมึงดูดิ
เมื่อมันนี่แหละของก็
เปิดพิษไอ้โรดมาบ้านเธอไปพิษไอ้โรดปะนะพิษจะมาเปลอไหน
ก็เจาะที่อักมันให้ก็ได้
อืม
มาเปลี่ยน
อ๋อเมื่อวานที่หายไปไปหาอักมา
อิด ไป
เอออัก
อิดมาเปลอคูดเจอเด้อพอบึนอะโรไหน
เออ
อักคุณพวกก็
เออเรามีน้ำมนต์อยู่
จะชอบเรื่องที่
ไปเดี๋ยวเอาเสามาวางไว้ตรงนี้
ไปไม่รู้
ปะห้ามปะอยักกันตะโนนอยู่นะ
เดี๋ยวยกเสามาวางไว้นี่
ตัว
เออ ยกเสามาวางไว้ อ่า นี่มันเขียนไว้จังไหนนี่มีมุกหน้าอยู่ปะ อันนี้มุกหน้าเอาไว้ไว้มุกหน้า
อะไรในห้ามนะเต็มยัง
อ่า
อืม
นี่ดิลุงใหญ่
ผู้ใหญ่บ้านมาแล้ว นน ร้องเพลงมาทีเดียวเลย
อืม
ผู้ใหญ่บ้าน ของเรา เออไป หาที่จอดรถก็ประมาณ อ๋อทำไมมันช่วยเตะตรงนี้เนี่ยล้างห้องน้ำบอก
อืมที่ล่าง
โอ้ล้างห้องน้ำ อันนี้มุกหน้าเอาไว้มุกหน้า อ่า เดี๋ยวจะแกะแปบออกเดี๋ยวไอ้นี่ก่อน
อืมใช่
มาจีเลย
เปิดช่วยขมิ้น
ดอกมิน
อืม
มาบอล กูลาญัวอะไรเลย
กี่เด็กกี่เด็กลุง
เออติบอลเลยบิดคี ยายบ้านก็มาแล้วผู้ช่วยก็มาแล้วอบตก็มาแล้วฮะ
มามา ดำเออเหรอ ดำเออเหรอ
อะมือ
ดำอ่ะ
มือประดังอะบลือมือ
อ๋อจะออน
ทำการ mark จุด ที่จะตั้งเสาในแผ่นเพจก่อนเดี๋ยวค่อยรื้อออก โอ้ผู้หลักผู้ใหญ่มาครบแล้ว จะตั้งเสาเอกไว้จัก จุดละต้นสองต้นกันเนาะ เออ
มวยโตในดว่าอะไรโพปะตึงมวยโตปะตึงมวยโตใน
แม่แม่ บ้านบาวาน
บวานเนาะ
เปิดเมื่อเลย เออคืองานเพิ่มเลย เออเอา
ไม่กูเลย
ตอนนี้ผู้ใหญ่บ้านแล้วก็ อบตนะมาแล้ว
มวยโตในอะไรมัว ไอ้อากีมวยโต
ตั้งมาโต
เออ
เอาตั้งเรามาเที่ยวบ้ามองแล้วนะงานด้วยท่าน
นี่นะคะผู้ใหญ่บ้านแล้วก็อบตแล้วก็ผู้ช่วยเนาะ
โอ้ดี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  นะ
เด็ดไปในเราตาคนนึงอะไร
เพิ่นช่วยสมทบค่ากับข้าววันนี้นะคะเนาะ
โอ
นี้่
ด่วนๆเลย
เพราะว่า
เอา
อ่า
ครับผม มีค่าอาหาร
สมทบค่าอาหาร
แล้วก็
ขอบคุณ
ค่าอาหารและเครื่องดื่ม
เครื่องดื่มเนาะ
เครื่องดื่ม
ครับเป็นน้ำชา
ค่ะ
นี่
กาแฟ
เอา
เออของอบต
ไม่ใช่เหล้านะครับ
ขอบคุณ
เป็นน้ำชากาแฟ
ผู้ใหญ่
<laughs>
ผู้ใหญ่อบตสนับสนุน
น้ำใจ
ขอบคุณผู้ใหญ่บ้านขอบคุณผู้ช่วย
ค่าเครื่องดื่มอาหารกาแฟ
ขอบคุณครับผมขอให้เจริญเจริญครับผม
นะคะขอบคุณอบตเนาะ ขอให้ร่ำรวยสุขภาพแข็งแรง
นี่นะท่านสี่ร้อยบาทเดี๋ยวเราก็จะนำเงินสี่ร้อยบาทนี้ไปซื้ออาหารเครื่องดื่ม
ไปซื้ออาหารกลางวันเนาะพากันทานเครื่องดื่ม
เลี้ยงทีมงานวันนี้ เออเอา
โอเค
นี่นะท่านเออเอาขอบคุณหลายๆ อ่ะไปไว้ เดี๋ยวไปซื้อกับข้าวกินวันนี้แซ่บๆเลย เออจะได้มีแฮงเฮ็ดงาน เดี๋ยว mark จุด
คนคนทำงานต้องกินกับข้าวอร่อย
เออเดี๋ยว mark จุดตรงนี้แล้วก็จะรื้อ เพราะมันเกะกะเดินคน เรา mark จุดตั้งเสาก่อน
คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ สวัสดีค่ะ